มั่วสับสน แม้ จากนาถ้ามีไพฑูรย์ ตัวขอไพที่สวนลำไยนะครับที่บ้านของตัวเองนอปลาไหลนะครับสิบไร่ที่ไพฑูรย์หามานะครับ จะมอบเพื่อนะครับ เป็นรางวัลนะครับ พักกูดเห็นเนาะ เปิดคณะพักกูดกับยอดบัวลอยนะ หวานหวานหน่อไม้วันนี้มอบเป็นรางวัลพิเศษทั้งหมดนะครับสี่รางวัลนะครับเด้อ นะครับของนายไพฑูรย์คำคงอายุได้ ห้าสิบเอ็ดปีนะครับ จุติจิตไปสถิตสวงสวรรค์
วันนี้แต่กำสักคน
ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้
แป๊กเห็นน้อยเลย
ให้ลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำบุญหนุนส่งไป สถิตในสวงสวรรค์สำราญเทิน เพ่งพินิจพิศสุวรรณเมรุมาศ เมนปราสาทสวรรค์ณเบื้องหน้า คือขุนเขาพระสุเมนฉลองมา เป็นที่สถิตดาวดึงสาเทวาลัย ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติเรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิ ประธานในพิธีจะได้จุดปักแค ลูกหนูสวิตไฟสลายล่างเรียนเชิญป้อหลวงเกียรติปริญญา ได้เป็นตัวแทนจุดปักแค สลายล่างณ บัดนี้
เป็นยังนะ เป็นยังนะมันไม่ เออไปปันนั่นเนี่ย
กลัวก็วะ กลัวก็เนี่ย ยืดพอ
ยืดพอ มันจะเป็นยังก็ไปตามลวดนั่นแหละ
เวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ
กาตา
กตาโมรูปขันโธยักขิจิรูปะติตานาขันธปัจจุปันนังอาชาตังวาปะหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปะนิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตะเทกาชังอาภิสัญโยหิตวาอาภิสังคิปิตวายังอุจจติรูปขันโธ รัมมานาปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาต
ปัจจ
โยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตะ
โย
วิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตาปัจจโยอวิคตาปัจจโย